สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทุกๆท่านทุกๆคนเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาตาม แนวทางความฝันพ่อหล่อนเนาะค่ะ เป็นเพื่อนบ้านตำลาวงวดที่ผ่านมาพ่อหล่อนให้71ออก77เนาะค่ะ ถ้าเอา1เป็น7ก็คงจะแม่น77เนาะค่ะ อันนี้เพิ่นให้71ออก77ค่ะ งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีคักดีแน่อีกแล้วพ่อหล่อน ฝันแบบนี้เคยมีโชคตลอดเพิ่นว่าจะฝันแบบใดไปตามพ่อหล่อนได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพ่อหลอนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาวันนี้มาตามในทางพ่อหลอนเนาะฝันดีครับคุณว่าโอ้ย
คืนนี่ฝันดีเว้ยเมื่อคืน
ว่าฝากมาบอกเลยจะว่า
อืม
เออเป็น
เฝ้ามากนะเมื่อวาน
จะมีโชคอยู่
ฝัน เห็นงัวออกลูกว่ะงัวกับมันงัวกับของซ้ำล่ะ
อืมอืม
อยู่ในคอกอยู่หัวโล้นสีแดงออกลูก มันยังคือดังคือคือคักๆเนี่ยอยู่ของงัวลงมาเบิ่งเพิ่นงัวออกลูกว่ะบาดบาดน้องออกนี่ได้ผู้ละเครื่องนี่กับงัวเพราะว่างัวก็กินเครื่องหนึ่งเจ้าของดึงได้เครื่องหนึ่งได้อยู่ปากมัน
เด้อ
เอาขอจะเครื่องขอจะเครื่อง <laughs> ตึงยานมันสดเนาะ
เออเออ
เออในฝันว่าตึงยานเดี๋ยวขอจะเครื่องขอจะเครื่องมันดึงออกได้เครื่องหนึ่งถ้าว่าอั่นอยู่ข้องัวคือยังมีพวงมาลัยอยู่ข้องัวนี่แหม
อืม
พวงมาลัยเหลียงๆนี่ ดอกนี่ละดอกอัน
เออเออ ดาวเลี้ยง
เออ
โอ้มันได้ของพวกมันได้ง่วง
เออนี่เป็นเหลียงเหลียงๆอยู่ข้อนี่ของพวงมาลัยวะ
นี่โชคตัวนั้น
พวกมันได้
อย่าเบิ่งในลูกน้อยคุ้มกินนมอยู่เทิงน่องมันออกเทิงมันคุ้มไปกินน่องนี่ดึงในผู้ละเคืองครับมันแหมดึงในผู้ละเคืองพ่อได้แล้วแล้วที่ไปต้มพอหนูเมียจ้อยบ่ได้กินฮอดน่องงัวโอ้ยข้าแต่หูเมียปอบเอ้ยกูบ่ได้เลยบ่ได้สแตกฮอดน่องงัวว่าซั่นดอกเว้าอยู่
ฝันดีเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าธรรมดานี่ มันมีสีเด้
แม่นครับง่วงซีเนาะ
คันตามตามสัตว์นี่มันสิเป็นเป็นสี
ฝันเห็นเออ มันเป็นสีนั่นน่ะแม่นอยู่
อืม งัวนี่ว่าว่าเป็นเลขสี่ล่ะ
สีหยังมันคิดว่า
ไม่มันได้ลูกมันก็สิว่ามันสี่หนึ่งสิได้ลูกไหมลูกมันมีตัวเดียวไหมเนาะ
ติ
ก็สิว่าสี่หนึ่งสิยาวสี่หนึ่งพอแล้วผู้เฒ่าฝันมันนี่เนาะอืมผู้ผู้นี้ผู้เฒ่าแม่เจ็ดสิบไหมเนาะเจ็ดสิบเอ็ดปีไหมเนาะอันปกติว่าก็แต่พระเจ้าผู้จิตตีดอก
วันที่ยี่สิบ
อันนี้ฝันเห็นงัวสันออกลูกสลัดนี่ก็ได้บอกมันฟัง
เอาเล่าแล้วเนาะยี่สิบเอ็ด
เดี๋ยวแต่จิตีเอา อืม อืม ตามตามฝันมา
อืมจีของผู้เฒ่าด้วยพ่อ
อืมเฒ่าตัวเจ็ดสิบเอ็ดปีพุ่นไหม
อืม
แต่ว่าแล้วแต่ที่ผู้นั้นสิตีไปจั่งใดตัวละวะ
เก้าสี่หนึ่งเอาดิ
เออ นี่ล่ะจั่งซี้ล่ะ
เออ
นะแต่ว่าสี่นี่เด่นอยู่ดอกสี่นี่
เด้อ ตีงัวเนาะงัวงัวน้อยเป็นหนึ่งเนาะ
เออ
แต่ว่าดึงน้องคนละเครื่องเด้อ
เออคนละเครื่องแล้วในเครื่องหนึ่งเราในเครื่องหนึ่งมันในเครื่องหนึ่งยำจั๊วจั๊วพุ่นละเพิ่นนั่นก็ได้
ไอ้เครื่อง ไอ้เครื่องนึงมันจะเป็นห้า
เครื่องเป็นหยัง
นี่แหละ
เครื่องเป็นห้า
เครื่องเป็นห้าติ
อืม
ถ้าเต็มมันเป็นเป็นสิบติจั่งว่า
อืมเออ
ฮะ
ถ้าเต็มมันเป็นสิบติจั่งว่าเครื่องเป็นห้า
เดี๋ยวมันเต็มสิบ
อืม
อืมเครื่องเป็นห้า
อืม
ให้เพิ่มห้าก็จะเป็นห้าอีกตัวหนึ่งก็ได้สี่ตัวด้วยนะเนาะในในสี่ตัวเนี่ยเป็นตัวเอาหาใส่
เก้าสี่
หาเก้าสี่หนึ่งหรือเก้าหาสี่หนึ่งอะไรได้เนี่ย
อืมว่าได้ผู้ละเครื่องมันมันได้เครื่องนำจั่วๆผู้นี้ก็ได้เครื่องหนึ่งจะมาต้มเฉยพุ่นแล้ว
อืม
เอาเลยเฮา
จักแล้ว
เครื่องหนึ่งมันคือเราหาได้มาหาอยู่
อืม
อ่าก็เอาห้าสี่หนึ่งติหรือสิเอา
เออ เออต้องมาหาสี่หนึ่งเขาจะเอาเว็บสี่เลขสี่ตัวมาโหลด
อืมเฮ็ดเลขสี่ตัวลาวโลด
ลาว
น้ำสี่ตัวเด้อ
ลาวลาวมันมีสี่ตัวน่ะ
เออ เออ นั่นล่ะ5941ก็คงอยู่เดะล่ะ
อืม นะ เนาะก็คือว่าอะไรเงี้ย
นั่นน่ะถูกต้องแล้ว
ก็มักอยู่ได้เครื่องก็ว่ามันเครื่องมันต้องหานะ
เอาเอาหาใส่อีกติ
อืม
เลขลาวมันมีสี่ตัวน่ะ
อืม
แนว แนวฝันบ่ได้เป็นตัวเลขมันมัน
อืม
อืม
สี่หนึ่ง
อืม
สี่หนึ่งก็สิเป็นสี่หนึ่งเนาะงัวหน่อยสี่หนึ่งเนาะ
อืม
ผู้เฒ่าก็งัว
อืม
ตัดได้บ่ทั้งหลายคนวะ
สี่หนึ่งตัดในหันติ
เออเอาเขาจะตัดรถเนาะ
อืม
คือจังได
มันก็จะตัดเอาโลด
ตัดหมดหันก็หลายแล้ว
เออเอาเอาเอาเดี๋ยวเราตีเอาแตะขาวๆนี่ล่ะ
อืม
เอาขาวๆว่าเฮียหลอนเป็นเก้าเนาะ
อืม
สีเก้างัวเก้ากับงัวสี่
ผู้เฒ่าเป็นเก้างัวนี่เป็นสี่อยู่แล้วงัวนั่น
เออเออเอาตัดเก้าสี่
สี่เก้า เก้าสี่
เออ นั่นส่ำนั้นแล้วนั่นส่ำนี้จบแล้วนั่น
เออ อ่ะสำนี้เราพอดีตัดก็ตัดเนาะ
อืม จบงามเอาแล้วนะ
มันต้องมาหลายตัวไม่ตี
อืม
เว้ยตัดตัดเอาเด้อเนาะพี่น้อง FC เนาะ
อืม
เอารถก็ตีซอยซื้อดอกตีอาจจะตีเป็นหาสี่หนึ่งเก้าสี่หนึ่งคือพอได้หลอนว่าก็ได้ อืมแต่บ่ได้ตีใส่เป็นสี่ตัวไปเลย
อืม
อืมเครื่องนี่คือห้า
อืม
เพราะงี้
มันได้ผู้ละครึ่งเนาะ
เออ
ได้ผู้ละครึ่งแหมมันก็บ่
ที่แรกก็ตีว่าสองจุดหนึ่ง
อืม
เพิ่นผู้ที่ตีแม่นนั้นว่าแม่นเครื่องมันเป็นหาหน่อยหยังกระซังว่าซั่น
อืม
ก็เลยมาลองมันคือเพิ่นแม่นอีหลีเป็นความเล่าก็เลยมั่นใจว่าเข้าว่าเครื่องนี่เป็นหาเลย
เครื่องหนึ่งมันเป็นห้าถ้าถ้าเต็มมันเป็นสิบบ่
เจ็ดมันสิบเด้
อืม
แม่น
เต็มมันคือสิบ
เออ
เครื่องมัน
เคยทดลองอยู่ที่แรกเข้าใจว่าหนึ่งส่วนสองเลย
ครึ่งเออนั่นเออเขาเออเขาเข้าใจห้องซั่นล่ะ
คือเขาว่าเครื่องแบบฟ้าเออ บัดนี้ผู้ตีแม่นมันว่าแม่น
เข้าใจว่าครึ่งคือหนึ่งส่วนสอง
เครื่องมันต้องเป็นหาบัดนี้ก็ได้ลองเบิ่งความเพิ่น
เฮ้ย
เลยสังเกตเบิ่งว่าให้ฝันว่าหยังเครื่องหนึงมันเป็นไหน
อืมมันจะเข้ามาเหรอ
พอเลยไปตีมีตุยมีอันนั่นตะวันว่าเครื่องหนึงมันได้เป็นหาอีหลีมี
ก็คิดว่าหนึ่งส่วนสองล่ะครึ่งหนึ่ง
อืม
มันเป็นซั่นเนาะอัน
เออ
มันเลยเป็นห้าติจักแล้วบ่เคยตีแบบนี้ครึ่ง
อืมเนาะเอากับประมาณนี้ละเอาลองดูพี่น้องตำลาวเนาะว่าตี
ค่ะ
ตำลาวตำลาว
ผู้ใดอยากตัดได้ตัดเอาเด้อนะครับ อืมตามนี้นะครับห้าเก้าสี่หนึ่งเด้อนะครับอืมว่ารวยตัดให้สี่หนึ่งเก้าสี่พี่น้องอยากตีไปได้ลองตีเอา ให้ตัดวันนี้ก็สิหลายตัว
ค่ะ
เออพอรอนน่ะมาเก้าสี่หนึ่งมาเลยว่าเอามันเครื่องมันเป็นหาเอาใส่หาใส่น้ำเหมือนกัน
อืมเออที่ตก
ก็ได้เลขสี่ตัวเลย
อืม
<laughs> นะ
ห้าเก้าสี่หนึ่งนี่ว่าติเออเอาหาโศกหา
หาเก้าสี่หนึ่งงามเลยเนาะไปตีเนาะ
ค่ะ
มอนโศกมันหมัน
อืม
แนวทางมันได้ซ้ำนี่ล่ะ
ครับ
ผู้ฝันก็ได้ฝันว่างัวออกลูกเนาะมันก็เป็นจั่งซั้นตั่วผู้ฝันก็เฒ่าแล้วแหมก็ต้อง
อืมเก้ากันเนาะ
เออเก้าสี่หนึ่งคันเครื่องผู้ละเครื่องนี่น้องมันก็นะห้าเก้าสี่หนึ่งมันก็สิบ่โพดอยู่ปาด
เก้า
เฮ้ย
สี่สี่ตัวเนาะ
อ้าวนำเลยตั่ว
สี่ตัวแตกเลยแม่เนาะ
อืมในบาดนี้ก็สิบ่โพดอยู่ติ
วันนี้ซื้ออยู่มาแรกหาเก้าสี่หนึ่งมาน้ำอยู่
อืม
ซื้อลองเบิ่งตั่ว
เออ
บาทสองบาทก็ได้เนาะ
เออ เออเนาะ
เออเหงามึง
บ่ได้ซื้อหลายดอก
อืม
อ่า
ซื้อหลายมันเป็นการสุนันบ่ให้กันดอก เอาส่ำนี้ล่ะ
เอานะครับลองตัดเอาเองเด้อพี่น้องนะครับเบิ่งมักขึ้นมารวยกันไม่ตี
ค่ะ
นะครับ เลขตีกันแล้วเดี๋ยวหาเก้าสี่หนึ่ง
ค่ะ
ฟันมางัวนะครับคลอดลูก อ่า เป็นงัวตัวหนึ่งลูกมัดอ่ะ
ค่ะ
กำลังกินนมแม่อยู่
ค่ะ
แต่ว่าปากมันกำลังกินน้องงัว
อา
พอหลอดแล้วพุ่มดึงแบ่งกันคนละเครื่องมากัน
เออคนละครึ่ง
ก็ได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
ได้ตั่วได้ผู้ละครึ่งแม่นเนาะ
เดี๋ยวพวกเราเครื่องกับงัวเนาะแต่ว่างัวนี่แปลกว่าหอยผู้มาไล่
ไม่เป็นหา เออ
ดอกดาวเรื่องอยู่ข้อ
เออแม่น
เนาะน่าจะเป็นโชคลาภไปดอกสังเกตบ้างแล้วเอาพี่น้องมักตัวใดก็ลองตีเอาเด้อนะครับเอ่อตีว่าเป็นเก่าขึ้นมาเลยนี่แหละครับพอหลอนนี่แหละตีซอยกันเนาะอ่าให้โชคให้มานเด้อนะครับอืมฝันดีครับอยู่ดอกแปลกเรื่องงวดได้ไหมครับใส่พวงมาไล่
อืม
อืม
โอ้ย
เนาะ
เทิงหัวโล้นเทิงใส่พวงมาลัยสีแดงนี่แหล้วเนาะสีเหลืองๆแดงแดงๆนี่ล่ะโอ้ว่ะ
เจ้ อื ม เออฟันดีฟันดี อาจจะเป็นโชคลาภไปดอก อากาศก็เท่าหนาวเนาะพอเนาะเว้นห่อนเนาะ
ว่ากำลังกำลังไปเรื่อยๆ
อืมเอาไปเรื่อยๆพี่น้องพิจารณาเอาเนาะอืม ลองวิเคราะห์ใส่กันตีใส่กันละนะครับบางที่ก็ตีแม่นบางที่ก็ตีว่าแม่นเนาะมีหลายเทียอยู่
ค่ะ
อือหาเว้าเนาะ
บางที่ก็ตีเข้าไปได้บางที่
ก็ฝันเห็นโตครั้งก็บ่ออก ว่าเออ
เออแม่นว่าอีว่าว่าล่ะ
เออแม่นนี่แหล้วตัวเล็กจึงครึ่งไว้บ่แม่น
ยังบ่ถือไปเด้หาเที่ยวเด้
เพราะว่าพอยังอุดหาขี่รถมาบอกคนถือของลาวอยู่เถอะ
เออว่าแล้วเขาว่าจะไปเรียนน้ำเราหยังเฮา
เราไปถ่ายนำเลาบ่
ไปเด้อ
มื้อนั้นเลาอันนั้นเนาะว่าก็เลยบ่สนใจเลา
เมาเหล้า
เลาเมาเหล้าแหม
เมื่อนี้เจ้าเสื้อเรียกแล้วพอเฮรอนข่อยได้ 20 อย่างคักเพิ่น
เลาเมาเหล้าเลยบ่หัวซาเลานะ
เออเออ
ว่าแดงจึงครึ่งเพิ่นว่า
เลยบ่หัวซาเลามันเลย
เออ
เออเพิ่นไปวัดหนองหว้าเด้เพิ่นสิมาซื้อสมนำเมียนบ่ได้ข่อยอยากกินสมกินดิบแล้วมื้อนี้ข่อยไปซื้อซีนเพิ่นว่าเ
เออเพิ่นเมาเหล้า
เออ
พิ่นก็ไปพูดอีหลีแหล้ว
เออ
กลับมา
สองศูนย์นี่เอาจ้ะ
อืมเพิ่นเลยกลับมา
อ่าสิลองตามกันเด้อพี่น้อง
ยังว่า 20มันเลยออก02ลาง
เออ เออ
เล่าถือลอตเตอรี่สองใบอยู่เด้ล่ะ
เอาสิลองตามให้เนาะไม่ตื่นเนาะ
อืมอืม
ก็ว่าเลาอันนั้นล่ะก็เลยบ่หัวซาเลามา
อ่าวันละเมาจ้ะ
เออย่างก็บ่ถูกทางเนาะ
เอาตามนี้เด้อนะครับพอหล่อนนะสรุปว่าพอหล่อนนะครับฝันว่างัวขอนลูกนะครับ เป็นบรูตัวเทิกตัวแม่เนาะพอนะครับกำลังกินนมอยู่แต่ว่าปากเนี่ยคาบกินน่องกับของนะครับ พอหล่อนเลยไปเห็น
นี่
ดึงเอาแบ่งกับงัวนะครับเดี๋ยวคนละเครื่องแต่ว่างัวนี่หอยพวงมาลัยดอกดาวเรื่องนะครับในฝันเนี่ยเพิ่นก็ได้นะครับ
ได้ผู้ละครึ่ง
ได้อยู่น้องงัวคนละเครื่องก็เลยตีกันหาเก้าสี่หนึ่งนะครับหาเนี่ยมาจากไสจากข้าวว่าเครื่องนะครับ ส่วนเก้าเนี่ยพอหลอดเป็นผู้เฒ่างัวสี่ลูกมัดหนึ่งเนาะ
เออ
เออ
ก็เลยตีกันตัดให้สี่หนึ่งเก้าสี่เนาะมักแบบไรก็ลองพิจารณาตีซอยกันเด้อนะครับก็ขอให้โชคดีไม่ใช่สำหรับความฝันของพอหลอดในวันนี้เฮงๆปังๆลำๆไปด้วยกันครับ
เก้าห้า ห้าเก้าสี่หนึ่ง
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ